สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมมิสเตอร์วีนะครับ จากเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าเครื่อง X-Ray จาก HIKVISION นะครับ รุ่น NTSC 5030 HM นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของฟังก์ชันการทำงานของเครื่องนะครับ
Okay.
ว่าที่หน้าจอของเครื่องเนี่ยโปรแกรมเนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรที่ช่วยให้เราสามารถ วิเคราะห์แล้วก็ดูภาพข้อมูลที่เราเอ็กซเรย์ได้นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันครับ
มาเริ่มที่ตัวฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือจะเป็นค่าที่เป็น default ออกมาก็จะเป็นภาพสีนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นโลหะนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็น สารที่เป็นสารประกอบ หรือเป็นสาร mixed นะครับ ยกตัวอย่างเช่นพลาสติกเป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นสีส้มนะครับ ก็จะเป็นอินทรีย์สารนะครับ ที่ย่อยสลายได้นะครับ อาจจะเป็นผลไม้ อาจจะเป็นเนื้อนะครับ หรืออาจจะเป็นหนังนะครับ เรามาดูในการดูฟังก์ชันแรกเลยนะครับ BW ตรงตัวเลยนะครับ ก็คือเป็น black and white นะครับ กรณีที่ปกติเนี่ยถ้าเป็นดูเป็นภาพสีนะครับ หรือ CR color เนี่ย ก็จะทำการแยกแยะประเภทของ สสารได้ในเบื้องต้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะรู้ว่าสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลืองเนี่ย แบ่งเป็นสารประเภทอะไร แต่ถ้าต้องการดูความคมชัดของตัวขอบต่างๆนะครับ ก็จะกดที่ฟังก์ชันแรกก็คือตัว BR หรือ black and white นะครับ กรณีที่กดตัว BR นะครับ หรือกด CR color เนี่ยทั้งภาพขาวดำและภาพสีเราสามารถกด convert ได้นะครับ ก็จะมาที่ตัวตำแหน่ง RS นะครับ RS ตัวนี้เนี่ยจะทำการ สลับค่าออกมานะครับ ก็คือทำการ convert ภาพสีนะครับ อย่างตัวนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ สีดำกับสีขาวก็จะสลับดำขาวนะครับ จาก black white เป็น white black นะครับ ในส่วนของ color เหมือนกันนะครับ ก็จะทำการ convert สีภาพนะครับ ตัวนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยหลักๆ ก็จะสลับอยู่ที่ black and white นะครับ แล้วก็ color นะครับ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นการผสมค่าต่างๆนะครับ ผมขอใช้ตัวค่า color เป็นค่าหลักก่อนนะครับ คราวนี้ ตัวฟังก์ชันที่ 3 นะครับ ก็คือ LE LE นะครับ ก็คือเป็น enhance นะครับ ก็คือเป็นจะทำการ ดูนะครับพื้นที่ที่มีการทับซ้อนนะครับ อย่างกรณีที่บริเวณจุดที่มีการทับซ้อนนะครับ ภาพที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะซ้อนภาพข้างหน้าขึ้นมานะครับทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเห็นตัวโครงสร้างที่อยู่ด้านหลังได้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับตัว HP นะครับ HP ก็คือ High Penetration นะครับก็จะทำการเอ็กซเรย์ที่มีกรณีที่มี โลหะนะครับหรือวัตถุที่มีความหนาแน่นสูงนะครับก็จะกดตัวนี้เครื่องเอ็กซเรย์เนี่ย ก็จะเน้นการสแกนที่แรงมากขึ้นนะครับเพื่อให้สแกนผ่านวัตถุที่มีความหนาแน่นสูงนะครับกรณีเดียวกันนะครับ LP ก็คือ low penetration นะครับคือการทะลุทะลวงในระดับอ่อนๆนะครับก็คือว่า กรณีที่กระเป๋าหรือสิ่งที่เราสแกนเข้าไปเนี่ยมีความหนาแน่นน้อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะเลือกทำการสแกนในระดับอ่อนเพื่อให้เหมาะสมกับการสแกนวัตถุตัวนั้นนะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับตัว GE นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Enhance นะครับ Enhance Image ก็คือว่าจะทำการเน้นดูตัวรายละเอียดของเนื้อ วัตถุที่เราสแกนเข้าไปจะเห็นว่าเมื่อเรากดตัว Enhance นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดูภาพที่มีรายละเอียดสูงนะครับเราก็จะเห็นว่า นอกจากที่เราจะเห็นโครงสร้างแล้วจะเห็นไส้ในค่อนข้างละเอียดเช่นตัวนี้ครับเป็นสปริงที่ขดอยู่นะครับมีหลอดเข้ามานะครับแล้วก็จะมีตัวเนื้อที่เป็นเนื้อตัวพลาสติกนะครับเนื้อตัวกระเป๋า นะครับขอบหนังขอบผ้าต่างๆเราก็จะเห็นตัวรายละเอียดปลีกย่อยได้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้ผมกดตัว G ออกนะครับ ก็จะเป็นภาพปกตินะครับอาจจะเป็นภาพลักษณะเป็น normal นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น enhance หรือเป็น super enhance ก็จะคือเน้นรายละเอียดที่มากกว่าเดิมนะครับ นี่เห็นโครงสร้างเป็นปกตินะครับต่อไปนะครับตัว OS อย่างที่บอกมาแล้วก็คือ organic นะครับ organic ก็คือสารที่ย่อยสลายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์หรือว่าเป็นเนื้อนะครับเป็นหนัง นะครับตัวนี้ก็จะตัด ออร์แกนิกออกนะครับ OS ก็คือ Organic Exclusion นะครับจะตัดในส่วนที่เป็น สารที่เป็นอินทรีย์สารออกทั้งหมดก็จะเน้นดูในส่วนที่เป็นโลหะนะครับหรือเป็นสารที่เป็นลักษณะ พวกสารประเภทพลาสติกหรือสารประกอบนะครับ คราวนี้จะเห็นว่าบริเวณพื้นข้างหลังนี่ครับตัวนี้ที่เป็นขวดน้ำนะครับหรือขวดสเปรย์เนี่ย จะโดนตัดหายออกไปนะครับเพราะว่าเราจะเน้นดูส่วนที่เป็นตัวของ สารที่เป็น mixed สารประกอบนะครับกับชนิดที่เป็นโลหะนะครับ ลักษณะนี้นะครับพอเรากดปุ๊บภาพทุกอย่างก็จะเป็นภาพปกตินะครับ คราวนี้ในส่วน MS เหมือนกันจะเป็นการตรงกันข้ามกันนะครับก็คือ จะตัด I organic ออก I organic ก็คือ อนินทรีย์สารนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับว่าอนินทรีย์สารหรือโลหะต่างๆได้ถูก ตัดออกมาเป็นขาวดำเราก็จะเน้นดูในส่วนที่เป็น สารที่เป็นอินทรีย์สารนะครับ สีจะออกประมาณส้มๆนะครับแล้วก็สารที่เป็นตัวลักษณะสารประกอบนะครับหรือเป็น mixed นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขดลวดพลาสติกนะครับอันนี้จะมีโลหะผสมนิดนึงนะครับแล้วก็จะเป็นเน้นตัวของกระเป๋าที่เป็นกระเป๋า ลักษณะเป็นกระเป๋าหนัง PE นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวขดลวดหรือว่าเป็นตัวสายที่เป็นสายพลาสติกต่างๆก็จะเด่นขึ้นมานะครับตัวโลหะก็จะ ตัดเป็นสีดำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเหรียญหรือเป็นตัวซิปนะครับที่เป็นโลหะตัวกุญแจนะครับตัวของตัวแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ RS นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นnegative นะครับภาพนี้เป็นภาพสีนะครับพอเรากดเป็น negative ออกมาเนี่ยก็จะสลับ convert มาแต่ว่าอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดถ้ามาดูที่ black and white นะครับเมื่อสักครู่นี้พี่บอกไปแล้ว black and white จะเห็นชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นการ convert ภาพสีเป็นในลักษณะ positive กับ negative นะครับ ถ้าเป็นภาพขาวดำจะเห็นอย่างชัดเจนนะภาพสีก็สลับเหมือนกันนะครับ คราวนี้ในส่วนของตัว BT นะครับ BT ก็คือ brightening นะครับก็จะเน้นความสว่างของภาพที่เป็น ให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ก็จะช่วยในการวิเคราะห์นะครับ อีกอันหนึงก็คือตัว darkness นะครับตัว dark นี่ก็คือตรงข้ามกันก็คือเน้นความเข้มของภาพให้มีความมืดมากขึ้นนะครับเหมาะกับการ ตรวจเช็คนะครับสำหรับกระเป๋าที่เรามีความหนาแน่นแตกต่างกันนะครับหรือต้องการเน้นดูส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับตัว GE นะครับตัว GE ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นการปรับภาพนะครับ GE ก็คือตัว scale ของ Gray Level นะครับ ตัว Gray Scale ตัวนี้ก็จะคือถ้าเราเห็น ให้ดูที่ขาวดำจะเห็นชัดเจนว่ามันจะเป็นการไล่สเกลระดับสีที่เป็นระดับสีเทานะครับจากสีขาวไล่ไปเรื่อยๆจะเป็นระดับเลเวลชั้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถ ตรวจสอบนะครับได้อย่างโดยง่าย โดยไม่ต้องกดเยอะนะครับก็จะไล่สเกลไปเรื่อยๆเน้นดูความหนาแน่นขนาดอุปกรณ์ที่มีความหนาแน่นน้อยที่สุดจนถึงความหนาแน่นมากที่สุดนะครับ คราวนี้เรามาดูเป็นภาพสีก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น ก็จะสลับกันเป็น color scale นะครับก็จะไล่ระดับเฉดสีขึ้นไปนะครับ คราวนี้เมื่อเราทำการปรับภาพต่างๆแล้วนะครับเราปรับรวมกันหลายๆอย่างเนี่ย เราเลือกหลายอันได้นะครับผสมกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องการจะใช้ส่วนไหนนะครับ เน้นดูความชัดเจนต่างๆนะครับ นะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อ เรากดแล้วอาจจะมี ฟังก์ชันที่มันเป็น 3 ฟังก์ชันหลัก ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เป็นฟังก์ชันที่เราตั้งไว้ก็คือเป็น custom นะครับ เราอาจจะเป็นฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยๆ เราก็จะตั้งในตัว F1 F2 F3 ได้นะครับ แต่นี้ผมตั้งตัว F1 ไว้นะครับ ให้เป็นค่า default นะครับ กรณีที่ปรับดูหลายอย่างนะครับ กดมาที่ฟังก์ชันที่1นะครับ ที่ผมตั้งเป็นค่าตั้งไว้เป็นค่าสำเร็จรูปนะครับ ก็จะเป็นค่า default ปกตินะครับ กลับมาเป็นค่าพื้นฐานนะครับ ตัว F2 นะครับ ตั้งไว้เป็นค่าที่เป็น pseudo color นะครับ หรือลักษณะเป็นสีเสมือนเน้นเป็นภาพสีเต็มนะครับ เน้นเป็นภาพสีที่ต้องการการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ เขาจะเรียกว่าในหมวดของ pseudo color นะครับ หรือสีเสมือนเต็มนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่ 3 ผมตั้งไว้ที่ Z789 นะครับ Z789 คืออะไรก็คือตัวการแยกอะตอมสีนะครับ ตัว Z7 นะครับ ก็จะเป็นตัวน้ำกับพลาสติกนะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัว Z8 นะครับ ก็จะเน้นดูในส่วนของที่เป็น สารประกอบระเบิด หรือสารยาเสพติดนะครับ ส่วนตัว Z9 นะครับ ก็จะเน้นเป็นตัวยาที่เป็นประเภทยาปกตินะครับ ถ้าเราต้องการดูค่าฟังก์ชันใด ๆ ที่เราต้องการตั้งเพิ่มเติมเนี่ย เราก็มาตั้งในค่าสุ่มพวกนี้ได้นะครับ ส่วน สำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ ค่าสุ่มเนี่ยอาจจะ มีความรายละเอียดปลีกย่อยในส่วนของฟังก์ชันค่อนข้างเยอะจะ ไปดูใน EP ต่อไปนะครับ แล้วก็ สำหรับตัวหน้าจอนะครับผมขอกดมาที่ค่า default นะครับ มันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถมากดที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือ อันนี้ผมตั้งไว้ก็คือที่ตัวเมาส์นะครับ เราสามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้อยู่ซูมที่ 3x นะครับ ซูมสูงสุดนะครับ ก็ตอนนี้เซตไว้อยู่ที่ได้สูงสุดอยู่ที่ 32x นะครับ แต่ก็ ระดับที่ดูปกตินะครับ สัก 1x หรือ 2x เนี่ย ก็จะเห็นรายละเอียดที่ค่อนข้างเต็มจอแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ ผมก็สามารถปรับดูเพิ่มเติมได้นะครับ ต้องการเน้นตัวไหนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ สำหรับ ตัว ปุ่มที่เราใช้ในการ convert ภาพนะครับ หรือว่าใช้ในการวิเคราะห์ภาพต่างๆ ก็ฟังก์ชันหลักก็หมดไปแล้วนะครับ ส่วน ฟังก์ชันที่มีเพิ่มเติมนะครับ อย่างข้างล่างตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการ stop แล้วก็เป็น backward forward นะครับ ก็ทำการ ใช้ตัวสายพานให้ทำงานนะครับ ซึ่งสายพานตัวนี้นะครับ เราสามารถเซตให้มันไปทางเดียวก็ได้นะครับ ไป 2 ทางก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของตัวนี้คือ preview นะครับกับ next ก็คือว่าการดูภาพย้อนหลังนะครับ เราทำการสแกนไปแล้วเราต้องการเรียกดูได้นะครับ หรือว่าจะกลับมาที่ภาพล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็ไปต่อไม่ได้แล้วเพราะกระเป๋าตัวนี้เป็นภาพสุดท้ายนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำฟังก์ชันการใช้งานนะครับของตัวโปรแกรม X-Ray จาก Hikvision นะครับถือว่ามีฟังก์ชันมาให้ใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสนใจนะครับติดต่อบริษัท Digital Focus 02 136 8989 นะครับ วันนี้สวัสดีครับ